กวาดมองใบไม้หลายๆกองให้ยุกหนาโรงเรียน กวาดกองไว้
ไปไป ไป มากวดทางคอนกรีตพี่ลูก
อะไรนะ
มากวดตรงทางคอนกรีตนี่มันมันเป็นแปลนนี่เร็ว
<laughs>
ก็จะแปลงค่ะ
บ่นอะไรไป
อันนี้เพื่อนหนูสวย
ไม่ทำงานเลยเราเนี่ยถืออย่างเดียว ถือเป็นภาพเฉยๆเลย
ป้าคะนั้นทำไมมันเป็นมันจะออกโซนเหี่ยวค่ะ
มันแดดมันแรง โดนแดดจัด ก็เลยขาวเลย เดี๋ยวอาจจะต้องเอาสแลนคุมก่อน อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เป็นการลงเบื้องต้น
ยังไม่ยัง โอ้ยเขาบอกไปกวาดเทิงฟ้ากะสิไปเทิงฟ้าพุ่นเนาะ
เออ เดินตามตูดเลยทีนี้ สแบงร่วงหนักเลยป้ามามามา
อันไหนคะสีแดง
อันไหนคะสแบงวะสันอันไหนคะสแบง ไม่รู้ขึ้นมาเฉยเลยทีนี้ เนี่ย ที่ใบไม้มันโคตรเยอะเนี่ยฝ้าย
โอเคขึ้นเห็นไหม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแปลงมาร์กาเร็ต
อันนี้คือเดี๋ยวหนูไปซ้อม
ซ้อมอะไรซ้อมซ้อมเป็นชีลีดเดอร์เหรอ เอ้ยซ้อมเป็นดรัมเมเยอร์เหรอ นี่ก็เริ่มติดแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งที่เราจะทำแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นท้องนาที่เราจะปลูกข้าว
ติดทุกเรื่อง
สิ่งที่ต้องทำใจช่วงหน้าหนาวก็คือเป็นฤดูใบไม้ร่วงที่ร่วงกราวมาก
ทำไมมันร่วงเยอะอย่างนี้
ๆนา เออ เราไฟดูมันนี่เพิ่งเริ่มนะเนี่ยมันจะร่วงอีกเนี่ย โอ้ย
พวกเธอ
แล้วพอสแบงร่วงเสร็จเดี๋ยวไฟก็ต้องกวาดใบยางอีกเดี๋ยวใบยางร่วงอีก ทั้งวันไม่ต้องทำอะไรกวาดใบไม้อย่างเดียว ให้เสร็จภายในเวลาสิบนาที จับเวลา
จะเสร็จไหมเนี่ย
ไม่ทัน ไม่ทันหรอก
อันนี้คือต้นอะไรนะ
ไหนเออเออระวังระวังไอ้นั้นมันมาร์กาเร็ตสีขาว